คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไม เอ ฟ พี เอส ผมมันถึงตกขนาดนี้ เพราะว่าปลาในตัวผมมันเยอะเกินไป <laughs> โอ้นี่ผมอื้อหือเลื่อนเลื่อนเยอะเลื่อนลงมาเยอะมากๆแล้วนะ ดู โอ้โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้โอ้มันยังโหลดไม่หมดเลย <laughs> คือผมดองเอาไว้แบบเยอะมากๆเยอะมากๆเลยครับ มันยังโหลดไม่หมดเลยอื้อหืออ่ะผมค่อยๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ ดูมันโหลดนะครับ ดูดูหลังจากที่เราเลื่อนมากันนานแล้วนะฮะ แล้วผมก็ยังเลื่อนลงไปอีกนะครับ ปกติเนี่ยมันควรจะได้น้อยกว่านี้นะครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นเบ็ดที่มันมีผีเอามาให้นะ ปลาบางทีตกมันก็เลยได้เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้คือแบบมีเยอะมากๆ มันยังไม่หมดเลยเนี่ยไม่กอดโอ้โหเสร็จกี่โมงอะครับพี่ คือมันทำเกมผมแหลกไปหมดเลยนะครับ เอ ฟ พี เอส เหลือ สิบ นิดๆนี่นะฮะ อันนี้ถึงล่างสุดแล้วนะครับ ลองเลื่อนไปข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวนะ กองนี้มี หกสิบ กว่าตัวกัปตันโกฟิตนะครับ อ่ะ ลองเลื่อนขึ้นไปข้างบนดูนะ โอ้โห อันนี้ผมเลื่อนแบบเลื่อนลูกกลิ้งแบบสุดๆเลยนะ เร็วที่สุดแล้วนะครับอื้อหือยังไม่หมดยังไม่หมดไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกยังไม่หมดเลยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงข้างบนแล้วถึงแล้วนะครับอ่ะลองพิมพ์ว่า treasure map อื้อหือดู treasure map ที่เรามีนะฮะ โอ้โห ลองไฮไลท์ไว้ให้หมดเลยนะครับ มาผมจะลองขายทั้งหมดที่อยู่ในตัวผมดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกดให้มันขายจนอ่า legendary ยังไม่ได้ให้ขายนะครับอ่าลองเก็บพวก legend mythic ไว้ก่อนนะ ไป อุ้ย เอ้านี่นี่คนขายเรือไม่ใช่ไม่ใช่ ซึ่งอัปเดตใหม่ๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค กดขายทั้งหมดใน inventory ของผมเลยนะฮะโอ้น่าจะคิดอยู่นาน แล้วทิศข้างบนมันเป็นอะไรวะนะดูทิศข้างบนครับ <laughs> เกมเออหมดแล้วอะตอนเนี้ยอันนี้ผมกดขายไปนานมากแล้วนะ ลองซูมดูใกล้ๆก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นได้เงินสักเท่าไหร่กัน คิดไม่เสร็จเลยนะมันยังคำนวณอยู่เลยนะครับ <laughs> คือตอนนี้นะครับผมได้ยินแต่เสียงเกมแต่เกมค้างไปแล้วนะฮะเกมกลับมาเกมกลับมาหายค้าง แต่ปลายังคำนวณไม่เสร็จเลย นี่จะเป็นนาทีแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหปลาในคลังเราลดลดลงปะขายข้ามวันนะครับ Today is a new day แล้วไม่ลดเลยว่ะฤดูใหม่มาถึงแล้ว ยังขายปลาไม่เสร็จเลยพี่อุ้ยผมเดินไม่ได้ ตัวผมค้างไปเลยหายละผมควรทำอย่างไรครับ เฮ้ยขายมานานแล้วนะเดี๋ยวก่อนเราดูจากตัวเลข server uptime นี่ก็จะ สอง นาทีแล้วปะจำไม่ได้ว่าผมกดขายไปตอนช่วงไหนนะครับ ใครว่างก็เออลองย้อนไปดูได้นะว่าเราขายกันมานานเท่าไหร่แล้ว คือผมไปกินข้าวมาเป็นครึ่งชั่วโมง มันยังขายไม่เสร็จเลยถ้าดูจากเงาแล้วเนี่ยมันยังถามว่าเออมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ What the hell เดี๋ยวเราลองเข้าเกมดูใหม่ดูนะครับ คือคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ย สามสิบห้า นาทีแล้วนะครับ เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม Soul อาร์ เอ็น จี หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี พร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พังอีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชร reroll เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ ดี ซี Shop มีไก่เบ็ด map Fisch ขาย หนึ่ง บาท มีครบทุกอย่าง หนึ่ง เบ็ดไปจนถึง ห้า เบ็ด ไก่เงินไก่หินไก่ป่าก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกและรับเติม Robux แท้ ใครหารหัส map Fisch อยู่ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุน ดี ซี Shop ด้วยนะครับ คือว่ารอบนี้ผมกดขายใหม่แล้วนะครับ ผมขายไป สี่สิบห้า นาทีแล้ว มันยังไม่ขายให้ผมเลยอะคือผมไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วนะครับ ผมได้ไอเดียใหม่คือการที่เราออกเข้าใหม่ คือมันจะมีช่วงที่มันโหลดปลายังไม่เสร็จนะครับ ช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เราจะขายของ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ work หรือเปล่า ตอนนี้มันขายนานเกินไปแล้วนะ ขายเป็นชั่วโมงนะครับ ผมจะรออีกสักหน่อย ปลามันยังโหลดไม่เสร็จเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ <laughs> มันจะขายได้ไหมอะ อุ้ยขายได้ ขายได้สี่แสนหนึ่งสวยนะครับ ขายได้แล้ว <laughs> ตอนเริ่มคลิปเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่นะ ลองกดขายอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปดูแป๊บ โอเค เราก็มีเท่าเท่านู้นนะครับหนึ่งสองสองเก้านะครับ ก็ได้มาสี่แสนหนึ่งแล้วนะครับ เราจะขายอะไรเพิ่มได้อีกไหมนะครับ เราลองกดขายเป็นปลา legend ดูนะครับผม อันนี้คืออะไรวะ อันนี้เป็นของอีเวนต์ใช่ไหม Snow Globe นะครับ เอ้า อ๋อ นี่มันเป็นอัปเดตใหม่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาสำรวจนะ ขอไปขายปลาก่อนแหมเรา warp เข้ามาแล้วนะครับ เราติ๊ก auto sell ครั้งนี้ขายเป็น Legendary นะครับ ทั้งหมดเลย ได้มาอีก สองหมื่น แล้วสุดท้ายครับ เราจะลองขาย Mythic ครับผม ทั้งหมดเลย ไหนดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะโอ้ย Mythic นี่เยอะอยู่พอตัวนะ โอ้โอ้ ขายปลายังไงให้ได้เงินเป็นล้านแบบนี้แหละครับ คืออัปเดตนี้มานะครับผมผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวลองคุยกับคนในหมู่บ้านดูนะครับ ว่าไงนักตกปลามาทำอะไรถึงที่นี่เหรอนะเอ้ยมันมันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยว่ายังไงล่ะนักตกปลามาทำอะไรถึงที่นี่ผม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 ไม่รู้อ่ะว่าอย่างไรก็ตามโชคดีนะอ่าวิ่งมีซานต้าซานต้าซานต้า quest สวัสดีนักตกปลาฉันต้องการความช่วยเหลือของนาย ผมจะช่วยได้ยังไงครับ ฉันทำที่ลากเลื่อนพังน่ะและฉันต้องการให้นายช่วยเหลือฟิชมาสโอเค เราต้องช่วยคริสต์มาสอันนี้เป็นบ้านใครครับเนี่ย บ้านซานต้าเหรอ ตอนนี้เราต้องจับ ยี่สิบ Fishmas fish แหมขายปลาเป็นชั่วโมงกว่าจะได้เล่นครับตอนนี้คือเกาะคริสต์มาสเลยหรือเปล่าใช่ไหมนี่เราลงไปได้ไหมอ่าเราลงไปได้นะจ๊ะปลามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า อุ้ยลื่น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 เอ๊ะลองจับดูเลยครับ ตัวแรกมาแล้ว ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ progress speed ได้ ornament ครับ อันนี้เอาไว้ตกแต่ง อ๋อ แต่มันก็นับอยู่ใน quest เหมือนกันนี่นา เราต้องจับ ยี่สิบ รอบ อุ้ยได้กล่องของขวัญมาด้วยแหละเมื่อกี้ คุกกี้กล่องของขวัญอีกแล้ว อุ๊ยมีผีมาช่วยตกปลาก็ดีนะครับ พอผีจับเพิ่มมาให้ตัวหนึ่งนะฮะ มันก็จะนับ quest ไปด้วยนั่นเอง อ่า เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ หุ้ยกล่องของขวัญสีเขียว โอ้ยเอามาเลย โอ้ ครบ น่าจะครบ อ่า ครบแล้ว ต่อไปต้องซื้อ Candy Cane Rod จาก Santa Workshop เบ็ด Candy Cane เบ็ดอันใหม่แหละแล้วผมต้องกลับขึ้นก่อนยังไงครับมันตรงนู้นจะมีเชือกให้โหนอุ้ยเรามีกล่องของขวัญ สาม ชนิดเลยนะ เรามี Basic Supreme และ Unique ครับ ลองเปิดอย่างละชนิดดูเลยไหม Basic ได้ Candy Cane คาร์ปปลาคาร์ฟ Candy Cane มีลูกกวาดลูกอมออกมาจากหัวปลา <laughs> มัน โอ้ ผมนึกว่ามันกระพริบตา อ่ะ Supreme ครับ กล่องของขวัญ Supreme ได้เป็น icicle icicle อ่ะ ต่อมาครับเป็นกล่องของขวัญแบบ unique เปิดเลย ได้เป็น icicle อีกแล้ว ไปปีนเชือกกลับดีกว่า ผมยังเฝ้ารอคอยวันที่เกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าปุ่มวิ่งนะครับวินี้มีเบ็ด festival bait crate ครับ เป็นกล่อง ไหนลองเปิด โอ้ peppermint worm หนอนรสเปปเปอร์มินต์ <laughs> เราใส่ bobble ของเราเป็นอะไรอยู่นะ jack-o'-lantern เหรอ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย เห็นมันส่องแสงการปกป้องของขวัญพวกนี้มันเจ็บปวดชะมัดเลยอ่ะ <coughs> ไอ้กากอ้าว sad เลย โอเคครับ เหมือนว่าเราจะต้องไปซื้อเบ็ดตกปลาไหน Santa Shop อันนี้อะไรอ่ะ Present Machine ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนว่าเราต้องเอาของขวัญมาหรือเปล่า แต่เราเปิดไปหมดแล้วว่ะสิ อ๋อ นี่เหรอ เบ็ดตกปลาซานต้าพันห้าบาทเอง ซื้อเลยครับ ไหนขอดูหน้าตา candy cane rod หน่อย อุ้ยน่ารักดีนะเนี่ย มีเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆทำ quest เสร็จแล้วครับซานต้าทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ช่วย Fishmas ไว้นะ เราได้ Snow Globe Bobber มาได้ Santa Helper เป็นฉายานะครับ แล้วก็ได้ Sled Boat เป็นเรือ เรือแบบรถลากรถลากอ่าเราช่วยอะไรได้อีกไหมครับ โอเคเหมือนเราต้องหาของที่เขาโดนขโมยไปนะ ก็คือโดนเอลฟ์ขโมยไปนะครับ ซึ่งน่าจะยังอยู่ในเกาะนี้นะครับ โอเค คิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นแถบ quest ใช่ไหม แต่เราต้องตามหาเอลฟ์ครับ ผมขอไม่ดูการสอนของใคร ผมแค่อยากจะเล่นสนุกไปกับคริสต์มาส ขอไม่ดู spoil จนกว่าผมจะยอมแพ้ ยอมแพ้ทันมั้วะเขาบอกว่าอยู่ behind the island วะแต่ว่าอุ้ยอันนี้ใครครับเนี่ย อ๋ออันนี้หัวหน้าหมู่บ้านเหรอ ลองคุยใหม่สิ สวัสดีนักตกปลายินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองของฉัน ว้าวดูดีมากเลยฮะ ก็ต้องขอบคุณชาวเมืองแล้วนะเนี่ยก็ตามอะไรพานายมาที่นี่เนี่ยเอาผมไม่รู้เหมือนกันครับ ดูเหมือนว่านายกำลังจะทำภารกิจบางอย่างอยู่ นายต้องการอะไรไหมเอาผมต้องการนะ แต่ว่าผมไม่รู้นะสิว่ามันคืออะไร มีบางอย่างที่ปรากฏตัวผิดปกติที่นี่ก็นายอาจจะอยู่ถูกที่แล้วล่ะมั้งเออผีเหรอ ไม่ มันก็แค่ความรู้สึกแปลกๆ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเค โดนขู่ให้กลัว เอาว่ะ ขอดูตรงนี้คู่หนึ่งนะครับ อยู่แถวนี้หรือเปล่า tower tower นี่ล็อกแน่เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูมากๆเลยนะฮะ คลิปหน้าเราจะมาดำเนิน quest ต่อนะครับผมเกี่ยวกับซานต้าที่เมืองนี้นะครับ เราต้องไปตามหาเอลฟ์ที่ขโมยของขวัญพี่แกไปนะฮะเฮียซานต้าของเรานะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ดูเรือลำใหม่เลยเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งขอไปลองเรือลำใหม่ก่อนนะ ก่อนจะจากลากันครับ ผมขอกลับไป แล้วลองเรือลำใหม่กันสักหน่อย เรือที่ซานต้าให้มาจะสวยแค่ไหน นี่ครับ slate นะฮะ โอ้โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้โหเท่จะจัด โอ้ถ้ามีกวางวิ่งบนน้ำนี่เฟี้ยวเลยนะ โอ้แต่เกมกระตุกมากครับ เหมือนจะโหลดแบบไม่ทันตอนนี้ ว่าเปิดเครื่องไว้นานเกินขายปลานานเกินครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย